สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเซียวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง นะครับมาแล้วครับพี่น้องลูกข้าวเหนียวเซียวอีสานเฮา EP นี้งัวดีงัวงามพันธุกรรมดีนะครับ EP นี้พามาเบิงอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์ม สิบอกว่าเป็นคอกฟาร์มในตำนานวงการงัวบ้านเฮาลูกผสมแล้วก็เลือดลอยอีกหนึ่งคอกที่บาวาที่แล้วก็ทีมงานลูกข้าวเหนียวเซียวอีสานเฮาก็ก่อนสิมาเป็นลูกข้าวเหนียวเซียวอีสานก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกที่เป็นต้นแบบ นะครับในการเรียนรู้แล้วก็ศึกษาว่างัวลูกผสมกับเลือดลอยนะครับพี่เพิ่นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในวงการออนไลน์พร้อมมื้อนี้ก็ มาอยู่กับพี่ชายกลางเราหน้าดีครับพี่น้องถ้าซื้อเฟซนี่สมัยก่อนพี่น้องก็คุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับผมวันนี้ผม บาวาที่กะเลยพามาเบิ้งนะครับวันนี้พี่ชายกลางเพิ่นว่ามีแม่ทองงามๆครับพี่น้อง3ทองกับอีกหนึ่งคู่แม่ลูก มาฝากพี่ฝากน้องเฮาสำหรับ FC ลูกข้าวเหนียวเซอีสานแล้วก็ FC พี่ชายกลางเหล่านาดีนะครับผมBK Land ขอนแก่นครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายกับบุคคลในตำนานอีกหนึ่งคนจังหวัดนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับชายกลางเรานาดีนะครับครับอยู่บ้านเรา นาดีครับตำบลบ้านหวาครับอำเภอเมืองขอนแก่นครับผม
ช่องทางติดต่อฟาร์มพี่นี่เพจพี่นี่ครับผม
ครับ
ซื้อเพจว่างได้ก็ครับผม
ถ้า เพจก็ BK แลนด์ครับผม
BK Land ขอนแก่นเนาะ
ครับ
ภาษาอังกฤษครับพี่น้อง นะครับเฟซส่วนตัวกับชายกลางเหล่านาดีเนาะ
ครับ
นะครับผมช่องทางติดต่อฟาร์มเลยครับพี่
ครับก็เบอร์โทรครับ083ครับ
ครับผม
008 1623ครับ
ครับผมตอนนี้ในฟาร์มมีจักตัวครับพี่
ตอนนี้ในฟาร์มมีทั้งหมด20กว่าตัวครับผม
20กว่าตัวนะครับผมจากยุคแรกพี่เลี้ยงว่าจากตัวยุคแรกเลย
ยุคแรก
ง่วงงามนี่
ซื้อมาขายไปครับผม
ก็หมุนเวียนเนาะ
ครับหมุนเวียนครับ
ครับผมตอนนี้มี20กว่าตัวพี่น้องนะครับผมกับมื้อนี้มาทางขอนแก่นนะครับก็เลยมาเยี่ยมมาชมจังไว้นะครับเพิ่นว่า มีผลผลิตจากคอกจากฟาร์มเพิ่นมื้อนี้เดี๋ยวพาเบิ่ง งัวทองเปิดราคาก่อนครับพี่น้องใครอยากได้ทองแบบตรวจเรียบร้อยนะครับทั้งทองร่วมเพศแยกเพศมีให้เบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้หรือมักเลือดร้อยเดี๋ยวถ่ายคลิปต้องไปเบิ่งกันมีผลผลิตจากฟาร์มมาเบิ่งตัวแรกก่อนครับพี่น้องมาหอดคอกหอดฟาร์มแล้วเลี้ยงงัว20กว่าตัวนี่นะครับผมที่เด็ดๆของเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเอามาให้โชว์มีจะใส่150บวกทุกโตตัวนี้ลูกผสม F ใดครับพี่
ยังบ่ทันได้ตี F ครับ
ตัวนี้พ่อได้ตี F เนาะ
ครับ
สะอาดสะอาดเลยครับพี่น้องนะครับผมสำหรับFC ลูกข้าวเหนียวเสือสารเฮาหาแม่บอกแม่พันธุ์เฟรมใหญ่ๆมื้อนี้มาหอดคอกพี่ชายกลางแล้วขอเพิ่นเอาออกมาโชว์ตัวนี้ท้องพ่อใดอยู่ครับ
ตัวนี้ท้องครับ KF31 แยกเพศครับผม
KF31 แยกเพศ 75% เนาะพี่เนาะ
ครับ
75% ลูกที่ใดค่าท้องครับพี่
เป็นสาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกครับส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับพี่
น่าสิ155ได้อยู่
155ได้ครับพี่น้องเบิ้งเฟรม นะครับหางลามลึกคอขาหลังดีอยู่นี่งวดทุกโตพี่ชายกลางพันเลือกมากผมบอกเลยว่า นะครับ ตาคมปันเยียวครับพี่น้องนะครับ เลือกพันธุกรรมดีนะครับ เฟรมดี ใส่ใหญ่นะครับ จุดเด่นของงัวทางพี่ชายกลางอยู่คอกที่เห็นทุกตัวคือ 150 ขึ้นทุกตัวครับพี่น้อง คันตัวบ่ฮอด 150 นี่ลึกครับพี่น้อง อันนี้คือเชื่อถือเชื่อมั่นในเรื่องพันธุกรรมนะครับ ตัวนี้ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะพี่เนาะ
ครับ รับประกันท้องครับ
ประกันท้องครับพี่น้องนะครับ
ตัวนี้ท้องได้ 7 เดือนครับ ก็สิออกประมาณต้นกุมภาครับผม
ครับผม เด่นจังใดครับตัวนี้ สำหรับพี่เลือกแม่นี่มา
ตัวนี้ก็ได้โครงสร้าง แล้วก็ความยาว แล้วก็เนื้อหนังที่หลายครับ
ครับผม
กับกระดูกของ
บ้านเฮาเอิ้นสิเป็นหนังหนาสาใหญ่เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
หนังหนาสาใหญ่ครับพี่น้อง
เป็นแบบ
ที่สำคัญพี่น้อง ผมให้เบิ่งนะครับ นมสีหัวงามนี่ครับ นี่แหละพิมพ์นิยมผมมักๆ ครับพี่น้อง นมแบบนี้นะครับ น้อยๆ นะครับ ให้ลูกดูดนมง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นลูกผสมบราห์มันครับ เบิ่งนะครับ ไผบ่อยากเอาไปตีเอฟ อยากเลี้ยงแบบงามๆ แบบนี้ก็ลองฟังจักหน่อยนะครับว่าคนเลี้ยงนี่เพิ่นมีราคาไว้หลายปานใด สำหรับในการเปิดแบ่งพี่น้องเฮา อยากจะตั้งฟาร์มใหม่ อยากจะเลี้ยงงัวนะครับ งบประมาณถึงบ่ถึง เดี๋ยวฟ้าเบิ่งแต่ละโต หลายปานใดพี่
ครับ
ค่าโตเพิ่น
ตัวนี้เปิดไว้ 145,000 ครับ
140,000 กับอีก 5,000 ผมว่าเฟรมมี 150 ถึง 155 แน่นอน แล้วสำคัญสดสวยท้องแรกนะครับผม ลูกสาวพ่อใดก็ครับ
ลูกสาว YZ215 ครับ
ลูกสาว YZ215 ท้องกับพ่อ KF31 แยกเพศเนาะ
ครับ ครับ
เอานะครับ จักเดือนก็พี่
7 เดือนกว่าแล้วครับ
7 เดือนกว่าๆ ครับพี่น้องกะสนใจกะมาพูดมาคุยกันเอานะครับ
ครับ
ผู้เลี้ยงเพิ่นกะฮ้องไว้ ผู้ซื้ออยากได้นำเพิ่น แจ้งงบประมาณมาพูดมาคุยมาต่อนะครับ เล่าว่าเอาดีๆ ก็คือมาฮอดคอกฮอดฟาร์มพูดคุยง่ายหน่อยเนาะ
ครับ
อยากเชิญชวนผู้ใดผ่านมาทางขอนแก่นครับพี่น้อง เป็นศูนย์กลางของภาคอีสานโซน คือขอนแก่นผ่านไปผ่านมาแวะมาชมได้ครับพี่น้อง จูงย่างให้เบิ่งจักหน่อยนะอ้ายนะครับ ใหญ่ๆ แบบนี้ ย่างงามปานใดนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตัวที่สองครับพี่น้อง ตัวที่สองก็เด็ดบ่แพ้กันนะครับผม เอา เดี๋ยวไปเบิ่งลายที่สองสำหรับผู้สนใจ เบิ่งจนจบคลิปด้วยครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันจักหน่อยนะครับ เอาครับ มาเบิ่งตัวที่สองนะครับ เอา ตัวแรกว่าบิ๊กๆ ตัวนี้ก็บ่ต่างกัน ผมว่าเฟรมส่ำกันเลย อยู่ที่ว่าพี่น้องชอบพันธุกรรมใดนะครับ ตัวที่สองเป็นลูกสาวพ่อใดครับพี่
เป็นลูก KF31 ครับ
ลูกสาว KF31
ครับ
เป็นแม่สาวด้วยเนาะ
เป็นแม่สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรก สถานะตอนนี้ตั้งท้องกับพ่อ
ออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ดโลโจ 604
ครับ
ประกันให้จักเดือนครับพี่
น่าสิ 5 เดือนกว่า
5 เดือน ตรวจซาวด์เรียบร้อยเนาะ
ครับ อัลตราซาวด์
ลูกสาวนะครับ KF เนาะครับเนาะ ตัวนี้
ครับ
ท้องกับออกฟอร์ดโลโจ 604
ครับ
ส่วนสูงผมว่าเบิ่งสายตาผมว่า 150 ถึง 155 ส่ำกันกับตัวที่แล้วเมื่อกี้นะครับ ชอบพันธุกรรมใดนะครับ ตัวนี้เด่นจังใดครับพี่ เอา ถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้
มันก็ได้ความยาวกับกระดูกโครงสร้าง
ความยาวกระดูกโครงสร้าง ผมว่าถ้ากับเมื่อกี้ยืนเทียบกันก็แทบจะเป็นฝาแฝดเลยครับพี่น้อง
แม่นแม่น
น้ำล่างก็ดีนะครับ งัวแม่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโตพี่น้องว่าชีดเบิ่งจังไดครับพี่น้อง นี่ครับ ชีดล่างกระชับดีนะครับ ถ้าในสนามประกวดก็ถือว่าเป็นชีดที่กรรมการถืกใจเลยล่ะครับนะครับ ชีดดี บ่หย่อนบ่ยานจนเกินไป ส่วนสูงได้นะครับ ลำโตยาว ตาหนอกดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
หนอกจับละ จับหนอกดีนะครับ หนอกตั้งจับหนอกดี ตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อย จักเดือนกว่าพี่ในท้อง
น่าสิ 5 เดือนกว่านี่ล่ะ
5 เดือนกว่าๆ ออกฟอร์ดโลโจ 604 พันธุกรรมสโมกกิ้งกัน 109/7 ออกฟอร์ดน้ำเชื้อ เป็นรวมเพศเนาะพี่เนาะ น้ำเชื้อ
ครับ เป็นรวมเพศ
เป็นรวมเพศด้วยครับพี่น้อง ตัวนี้ ให้เบิ่งรอบๆนะครับ เอา ค่าโตเพิ่นเด้อครับบัดนี้ หลายปานใดพี่
เปิดไว้ 135,000 ครับ
130,000 กับอีก 5,000 บาทครับพี่น้อง ราคานี่ท่านงบประมาณถึง ผมว่ายกคู่ไปเลยดีกว่า ซื้อสองได้สี่ไปเลย
ครับ
แบบประกันท้อง
ครับ
นะครับ แบบสาวสดๆ สวยๆ นะครับ ตัวนี้ลายที่สองนะครับพี่น้อง สวยๆ แบบนี้ ตัวนี้ก็บ่ได้ตีเอฟเนาะพี่เนาะ
บ่ บ่ครับ
เอา สำหรับผู้ชอบลูกผสมสะอาดสะอ้าน ไม่ได้เอาไปพัฒนาจดเอฟ แต่อยากเลี้ยงนะครับผม เพื่อเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับคอกพี่ชายกลางเราน่าดีครับพี่น้อง ทางอำเภอนะครับ อำเภอใดก่อนครับพี่
อำเภอเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น
อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ งามๆ เลย ตัวที่สอง เดี๋ยวเบิ่งตัวที่สามครับพี่น้องนะครับ ไล่เลี่ยงไปทีละตัวนะครับ ผมก็พยายามเก็บข้อมูลให้ละเอียดนะครับ สำหรับผู้มีเวลามาเบิ่ง ได้เห็นงัวแล้ว ได้ทราบรายละเอียดแล้ว ตัดสินใจได้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตัวที่สามกันครับผม ไล่ระดับความร้อนแรงขึ้นมาครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับผม จุดเด่นเลย คือลำตัวยาวนะครับ ถือว่าส่วนเนื้อสันนี่ยาวเหยียดเลย ไผหาเฟรมแบบลำตัวยาวนะครับ เอาไว้ปรับงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับผม เห็นสั้นๆ แล้วบ่ค่อยถืกใจ อยากหาแม่บอกเป็นเฟรมยาวๆ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เป็นงัวที่เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเนาะพี่เนาะ
ครับ
เอา เล่าลางชีดลางงามครับพี่น้อง เบิ่งเล่าลางนะครับ นะครับ เอา จากราวนมยาวมาจนฮอดใต้ขาหน้านะพี่น้อง เบิ่งชีดลางก็งามนะครับ รับดี ส่วนสูงมี 155 บวกแน่นอน ลูกสาวพ่อใดครับตัวนี้
จำพ่อบ่ได้ครับ
อันนี้บ่ฮู้สายพ่อเพิ่นเลยเนาะ
ในใบเอฟเพิ่นบ่ได้ระบุพ่อ
บ่ได้ระบุเอฟเนาะ ตัวนี้เป็น F1 เนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้เป็น F1 นะครับพี่น้อง เอาให้เบิ่งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นจักหน่อยนะครับ เป็นงัวที่หน้าสวย คลิปโบดนะครับ ตัวนี้ สถานะตอนนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ท้อง 4 เข้า 5 เดือนนี่แหละครับ
4 จะเข้า 5 เดือนนะครับ
ครับ
กับพ่อใดครับพี่
บูมเมอร์ครับ พ่อนอกแยกเพศ
เอานะครับ บูมเมอร์นะครับ เป็นงัวเทาแบรนด์ V8 เนาะครับเนาะ
ครับ
บูมเมอร์เป็นลูกของ เป็นลูกของโนเบิลเนาะเจ้าบูมเมอร์นะครับเป็นลูกไส้โนเบิลนะครับตรวจท้องเรียบร้อยเป็นงัวเฒ่าด้วยครับในท้องเพิ่นเป็นงัวเฒ่า เฒ่าโบดจัดเลยครับพี่น้องนะครับสายโนเบิลก็ถือว่าเป็นพอเบอร์ต้นของโลกนะครับโนเบิลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์นะครับใส่แยกเพศป่ะครับตัวนี้
แม่นแม่นครับ
แยกเพศ
ครับ
93%ด้วยครับพี่น้อง ตัวนี้คือถ้าผมมองผมนะครับถ้าอ่านใจของพี่ชายกลางเพิ่นว่าสำหรับผมนะเราอาจจะต้องเติมเรื่องมัดกล้ามเนื้อเนาะพี่เนาะ
ครับ
เติมลึกเพราะว่าได้ยาวแล้วครับพี่น้องเม็ดสีดีนะครับเพราะว่างัวเฒ่านี่เด่นในเรื่องของมัดกล้ามเนื้อแล้วก็ความลึกของลำโตวนะครับก็คือเติมเนื้อนั่นแหละพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นภาษาบ้านเฮาเติมเนื้อนะครับเอาตรวจท้องประกันให้เปิดไว้หลายปานใดครับพี่น้องให้พี่น้องเฮาแบ่งกัน
135,000
130,000กับอีก5,000
ครับ
กับงัวเฟรมใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องลำยาวๆเบิ้งให้เบิ้งเรียบโตท้ายหน้าเขาดีบ่ต้องถามถึงตำหนิแล้วพี่น้องนะครับ ผมคัดมาแล้วเพิ่นว่านะครับตำหนินี่นะครับผมถ้ามีเนี่ยเพิ่นว่าชัดเจนอยู่แล้วครับเพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เด่นในวงการเฮาความน่าเชื่อถือนี่สูงพี่น้องเบิ่งคลิปแล้ว
ก็สิมีแผลอยู่ขาหน่อย
นี่นะครับผมนี่เนาะนะครับน่าจะเป็นแผลเกี่ยวหนามเกี่ยวหยังแหละพี่น้องนะครับนิดนึงหมองนี้เอา100,000
35,000ครับ
35,000สนใจ
พอนอกแยกเพศ
ก็ทักทายมาได้ครับทองบลูเมอร์ สายโนเบิลนะครับแยกเพศนอก 93%นะครับเอาจุงยางให้เบิ้งได้ไอ้บัดนี้นะครับจุงยางให้เบิ้งจักหน้อยครับงัวดีงัวงามนะครับอันนี้ก็เพิ่งดึงออกคอกนะครับว่าที่มาหอดเสียวเลย อยากให้พี่น้องเขาเบิ้งตัวใดนะครับเอาลูกผสมนี่ละพี่น้องนะครับพ่อจับต้องได้ถ้าเลือดร้อยก็สิลัก3ลัก4ขึ้นไป แต่ว่าสิพาเบิ้งอยู่ท้ายคลิปนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผมเอานะครับท่านที่รอคอยแม่ลูกครับพี่น้องนะครับผมลูกนี่งามปานนางสาวไทยพี่น้องเบิ้งนะครับลูกสาวเพิ่นจักเดือนแล้วครับลูกสาวนี่
10 เดือนครับ
10 เดือนลูกสาวพอไดครับเอา
ลูก KF31ครับ
KF31 แม่สายใดหูปะครับ
แม่เป็นลูกใจแอนครับ
เป็นลูกเจ้าใจแอนนะครับผมกับใจแอนของวิไลฟาร์มสมัยก่อนนี่บ่ครับ
ครับครับ
นี่ครับใจแอนลูกที่ใดครับ
ลูกสองในท้องครับ
สองในท้องเนาะอันนี้ลูกแรกเพิ่น
ครับนี่
ใจแอนมึงงวด10 เดือนพี่น้องมึงป๊าดจะเอามาได้ใส่นะครับเนื้อหนังหนาซาใหญ่หนานี่ออกคอเป๊ะครับพี่น้อง KF31 เนาะครับเนาะ
ครับครับ
บ่ทันได้ตี F
บ่
สะอาดสะอ้านทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
แม่ก็ประมาณ
ผู้ใดเอาไปตี
ฮอด145ป่ะครับแม่
นะ146บวกอยู่ครับ
146บวกแม่ก็ท้องแล้วก็พอได้อยู่ครับพี่
ท้องออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ดโลโจ้604 กี่เดือนนะครับ
สิ5 เดือนแล้วครับ
สิ5 เดือนแล้วครับพี่น้องลูก10 เดือนแม่ท้องสิเข้า5 เดือน อันนี้ก็คุ้มครับ สำหรับมือใหม่อยากจะเลี้ยงงัว อยากจะได้พันธุกรรมดีๆ แต่ว่าความรู้แล้วก็ประสบการณ์ยังบ่หลาย ผมว่าสตาร์ทตั้งต้นโดยเป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับ ที่สำคัญแม่ก็ผสมให้ติดท้องแล้ว เพิ่นประกันให้พร้อม มื้อนี้เพิ่นตั้งใจเอามาแบ่งเลยครับผม เพราะว่าอันนี้ก็ลูกรักเพิ่นว่าคันพี่น้องมักนำก็จั่งมาเว้ามาพูดมาคุยกันนะครับ อยากได้ลูก 31 ก็ลองพูดคุยกันเบิ่ง นี่ครับ หลายปานใดล่ะพี่บัดที่นี่ ซื้อสองได้สามแบบนี้ คุ้มๆ เลย
เปิดไว้ 165,000 ครับ
160,000 กับอีก 5,000 นะครับผม ลูกสาวตะกี้นี่ค่า 120,000 นี่เจ้าของเพิ่นว่าบ่ได้ยินเด้อ สมัยตะกี้นะครับ เอาช่วงนี้ก็ตามกระแสงัวก็ดรอปลงมาแน่นะครับผม ราคาก็เป็นการแบ่งกันไปเลี้ยง เพราะว่าหม่องที่ได้ก็อยู่นำแม่ เพราะว่าแม่ก็ท้องแล้ว ได้น้องมาอีกพุ่นโตหนึ่งครับพี่น้อง ซื้อสองได้สามในท้อง ประกันท้อง ออกฟอร์ดโรโจ้ 604 งัวตัวละ 6 ล้านกว่าบาทครับพี่น้อง อยู่ในท้องนะครับ น้ำเชื้อถือว่าสมัยก่อนถ้าน้ำเชื้อนำเข้ามาจากเมืองนอกก็หลอดละหมื่นกว่าบาทพุ้นนะพี่น้อง 11,000 ถึง 13,000 พุ้นละ ออกฟอร์ดแยกเพศ นี่มาอยู่เมืองไทยเฮา เป็นแยกหรือรวมครับแม่เพิ่น
รวมครับ
เป็นรวมเพศครับพี่น้องนะครับ แสนกับอีก
165,000
65,000 ต่อรองได้ เพิ่นมีรถส่งให้เด้อครับพี่น้อง งามๆ เลย เบิ่งนะครับ เหลี่ยมตัว เล็บดี หน้าขา
ครับ กระดูก
ท้ายใหญ่ครับ กระดูกดีครับ หนอกเบิ่ง ผมให้เบิ่งหนอกพี่น้อง จับโจโก้พี่น้องนะครับ เอา หนอกดี ท้ายพุ้นนะ เบิ่งย่าง อู้ มาเอาไปเดินสนามประกวดครับพี่น้อง แม่เก็บแม่ไว้ เอาลูกไปเข้าโรงเรียน ผมว่าลงสนามประกวดบ่แพ้ไผเด้อพี่น้องนะครับ เบิ่งเฟรม เหลี่ยมโตดีเนาะพี่ชายกลางเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ ผมบอกเลยว่าลูกผสมสะอาดสะอ้านครับพี่น้อง อันนี้ไปตี F1 ไปย่างสนามประกวดได้สบายครับพี่น้อง งามๆ เลยนะครับ สำหรับไผ
ตีแม่ ตีแม่ F1
ตีแม่ F1 หรือ F2 ก็ยังได้อีก
ครับ แม่น
นะครับผม เอา มักกะโทรคุยเอา มักแบบท้อง หรือว่ามักแบบแม่ลูก โทรมาหาพี่ชายกลางเบอร์ใดก็ครับ
083
083
008
008
1623
1623 ครับพี่น้องนะครับ เอา กลุ่มที่เปิดราคาก็ที่เว้าไปเบิดแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ท้ายคลิปเดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งว่างัว 20 กว่าตัวเพิ่นเลี้ยงแบบใดอยู่จังใดนะครับ เอามาฝากพี่น้องเฮาท้ายคลิป เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม เอาครับผม นี่ครับผลผลิตจากคอกเพิ่น อันน้อยๆ นี่เลือดร้อยป่ะพี่
ลูกผสมครับ
อันนี้ลูกผสม ลูกสาวพ่อใดครับ
ออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ด แม่เพิ่นอยู่คอกพุ่นนะ แม่ท้องแล้วเนาะ
แม่ท้อง ตรวจท้องแล้วครับ
แม่ตรวจท้อง ท้องแล้วครับ ตัวนี้ลูกออกฟอร์ด ไผมักก็มาเบิ่งเอา สีนี่เจ็บแฮงครับพี่น้อง แดงเข้มเลย ลูกผสมเลยพี่น้องตัวนี้นะครับ เพราะมันเลือดร้อยนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งว่าคอกพี่ชายกลางเพิ่นมีผลผลิตที่เป็นเลือดร้อยนะครับ ก็มีอยู่ในคอกในฟาร์มคือกัน จังเห็นแต่ท้ายเดี๋ยวพี่น้องนะครับ นี่ครับ ความแตกต่างเบิ่ง อันนี้เลือดร้อยนะครับ ตูดกลมเป็นมะนาวตัดนะครับ บ้านเฮาเอิ้นทรงมะนาวตัด ลูกสาวพ่อใดครับตัวนี้
รูดอฟครับ
รูดอฟ 851 กี่เดือนนะพี่
14 เดือนครับ
14 เดือน ลูกสาวรูดอฟ 851 พี่น้องเบิ่ง 14 เดือน แม่สายใดครับ
แม่สาย SG ตอง 1
SG ตอง 1 ครับ นี่ครับ ไผมือใหม่ก็เพิ่งศึกษาเลือดร้อยก็เบิ่งไว้ครับ เหลี่ยมตัวประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเกรดกำลังนะครับ สามารถเอาไปฝึกเข้าโรงเรียนนะครับ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ ลงสนามประกวดได้ เฟรมแบบนี้ เลือดร้อย งามครับพี่น้อง อันนี้ก็กำลังฝึกอยู่ อันนี้ลูกสาวพ่อใดครับ
ลูกสาวอเมริกา 280
อเมริกา 280 นะครับผม สาวอเมริกา 280 กี่เดือนแล้วพี่ตัวนี้
นี่ 10 เดือน
10 เดือนครับพี่น้อง นี่ครับ ลูกอเมริกา 280 แม่เป็นสายใดก็ครับ
แม่เป็นสายเอ็กซเรย์ 825
เอ็กซเรย์ 825 ครับ นี่ครับ อเมริกา 280 อันนี้เลือดร้อยนะครับ เอา อันนี้กำลังฝึกอยู่นี่ก็เป็นลูกของ
อินเทนชั่น 435
Intention 435 อันนี้ก็เพิ่งดึงออกมาฝึกเนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็คือโยงมื้อละชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมง ครับพี่น้อง อันนี้ก็ฝึกให้เขามีสมาธิเด้อพี่น้อง บ่ได้เป็นการทรมานสัตว์ ก็คือเป็นการฝึกให้เขามีสมาธิครับพี่น้อง นี่ครับ ต้องฝึกเอาไว้ควบคุมคอนโทรลได้ง่าย จูงได้นะครับ ก็ต้องฝึกแบบนี้ 3-4 มื้อแรกก็สิยากแน่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็ผ่านไปจักอาทิตย์หนึ่งนี่ผมบอกเลยว่านิ่งนะครับ พี่น้องก็จะเห็นว่าจังตัวนี้คือผ่านการฝึกมาเป็นอย่างดี ที่ผมเบิ่งไปสามตัวเลือดร้อยนี่เป็นลูกที่เกิดจากฟาร์มพี่เลยเนาะ
แม่น แม่นครับ
นี่ครับ ผลผลิตจากฟาร์มของพี่ชายกลางนะครับ เพิ่นก็เลี้ยงอาหารก็ธรรมดา เท่าที่ผมเบิ่งก็คือมีฟาง แล้วก็มีข้าวโพดสับบ่พี่
บ่ครับ มีแต่ฟางกับอาหาร
มีแต่ฟางกับอาหารนะครับ มีแต่ฟางกับอาหาร นี่ครับ สวยๆ ครับพี่น้องนะ ลูกของ Intention 435 นะครับ แล้วก็เป็นแม่ลูกอยู่ด้านในเนาะ กลุ่มนี้ แต่ผมประทับใจตัวนี้นะครับ เอา อยากพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกสาวพ่อใดครับตัวนี้
ค่อยเอาออกมาให้
อันนี้ลูกสาวพ่อใดครับพี่
โจคิดครับ
โจคิดนะครับผม เอา นี่ครับ ลูกโจคิด สีดี เหลี่ยมโตดีครับพี่น้อง ลูกสาวโจคิด นี่ครับ แบรนด์ของพี่ชายกลางเลยครับ นี่ครับ งาม จักเดือนแล้วพี่
สิได้ 20 กว่าเดือน
20 กว่าเดือน เอา ปล่อยเพิ่นออกไปเลยว่าก่อน เอา ปล่อยออกไปเลยนะครับผม เอา กลุ่มนี้กะ ในคอกเพิ่นกะเป็นคอกเลี้ยง ดูแลนะครับ จักคนพี่ในฟาร์มดูแลกัน
ก็ดูแลในครอบครัวนี่แหละครับ ก็มีสอง มีคน มียายเป็นคนเลี้ยงหลัก
ยายมีคนเป็นเลี้ยงหลัก เพราะว่างัวบ่ได้ออกจากคอกครับพี่น้อง คือให้อาหารนะครับ ให้อาหารแล้วก็ดูแลนะครับ ความเรียบร้อย แล้วก็มีแฟนพี่เนาะ เก็บ
ครับ
นะครับผม สิ่งปฏิกูลตอนเช้านะครับ จักมื้อเก็บเทื่อหนึ่ง
เก็บเช้าแลงครับ
เก็บเช้าแลง เอาน้อยๆ นี่อยู่กับแม่ อันนี้ลูกสาวพ่อใดครับนี่
ลูกรูดอฟครับ
รูดอฟ 851 ครับพี่น้อง อันนี้ลูกสาวรูดอฟ 851 กับแม่เพิ่น นี่ครับ โอ้งามครับ อันนี้เลือดร้อยเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้เลือดร้อยนะครับกลุ่มที่บ่ได้เอาออกมานี่หลักๆเป็นเลือดร้อยทั้งเบิดเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เลือดร้อยนะครับท้องไปครับแม่นี่
ยังบ่ทันท้องครับ
มาได้ท้องนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวกำลังรอทำท้องเดี๋ยวจะปล่อยเด็กน้อยออกมาแลนจนไงง่องแล้วพี่น้อง กลุ่มนี้นี่คือแม่บอกเลือดร้อยทั้งเบิดนะครับแต่ละโตก็ถือว่าสร้างมูลค่าให้พี่ มีตัวใดในคอกพี่ที่สร้างมูลค่าให้พี่หลายสุดเลย ในฟาร์มพี่นี่ตอนนี้
ก็เพิ่งได้ลูกตัวแรก ก็มีตัวนั้นขายลูกไปได้500,000กว่าบาท
500,000กว่าบาทแม่นี่บ่ครับ
ครับแม่แรก
ลูกจักตัว500,000นี่
สองครับ
ลูกสองตัวครับงัวแม่นี่ต้นทุนมาเท่าไหร่พี่เลือดร้อยแม่นี่
โอ้ตอนซื้อว่า800,000ครับ เป็นแม่ลูกก็เลยขายลูก
ซื้อแม่ลูกมา800,000แล้วขายลูกไปแล้วสองตัว
ครับ
ได้ 500,000เนาะ
ครับ
ได้500,000ครับพี่น้องเหลือน้ำแม่อยู่300,000เดี๋ยวลูกตัวที่อีกออกตัวต่อไปก็ขึ้นทุนเพื่อบวกกำไร
เหลือนี่ครับเหลือลูกตัวเมื่อกี้กับแม่ก็เป็นทุน
เอานะครับผม
ถ้าคิดต้นทุนก็เป็นกำไรเบิดแล้วครับ
เป็นกำไรไปแล้วเนาะ
ครับ
นะครับผมเอานะครับผมแล้วพันธุกรรมเด่นที่พี่มองว่าเลือดร้อยในคอกพี่ที่พี่คิดว่าชอบที่สุดในฟาร์มนี่ตัวใด
ก็มักทุกตัวครับ
มักทุกตัว
<laughs> ครับพอดีคัดเข้ามาแต่ว่ามักซุ้มเฟรมใหญ่
เอามักเฟรมใหญ่ๆเนาะเอาจังแม่นี่ก็ใหญ่เด้อพี่น้องผมว่าขึ้น155บวกขึ้นกันนะครับ
ครับ อันนี้เป็นแม่ของตัวลูกลูดอฟเมื่อกี้
เป็นแม่ของลูกดอ851ตัวสวยๆที่อยู่เสากลางเนาะ
ครับ
นะครับผมโอ้พี่น้องเบิ้งแต่ละตัวนี่ครับผลผลิตออกมาจากคอกจากฟาร์มพี่น้องผู้กำลังอยากจะตั้งฟาร์มพ่อเบิ้งเป็นแนวทางได้นะครับแม่นี่ก็งามนะครับตัวนี้สายใดครับ
ตัวนี้ก็ลูดอฟ8เอ้ยบ่แม่นตัวนี้ SSG ตองหนึ่งครับ
SG ตองหนึ่งเนาะ
ครับ
ท้องแล้ว
ตัวอาปาเช่89/9ครับ
ทองอาบาเช่89/9นะครับผม
ครับ
นี่ครับอาบาเช่89/9
ครับ
ก็สวยนะครับ อันนี้ก็คู่แม่ลูกอยู่ในคอกนี่ อันนี้ลูกสาวพอได้ครับ
ลูกสาวล้อนโคครับ
ลอนโค539
ครับ
นี่ครับ ลูกลอนโค539เบิ่งพี่น้องนี่ไปไปไปเร็ว
ไป
โอ้พี่น้องเบิ่งโจคิด เบิ่งเม็ดสีของโจคิดพี่น้องครับพอนอกนะครับพวกกลุ่มนี้จะเป็นน้ำเชื้อนอกทั้งหมดครับเอาปล่อยออกมาแลนเหรียญเต็มครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นความสุขของคนเลี้ยงงัวครับ ผมพามาเบิงกับเบิงเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ผู้อยากจะเริ่มก็ลองเลี้ยงเบิงนะครับเลี้ยงไม่ยากนะครับที่นี่ก็ย้ายแล้วเบิงผู้เดียว เพราะว่าพี่ชายกลางเพิ่นวางแผนหนึ่งเรื่องของอาหาร เรื่องของคอกการดูแลหลักๆกับเป็นฟางกับอาหารคนเนาะพี่เนาะ
ครับ
เอานะครับโดนๆพ่อหยาเทียหยาบ่หลาย
ครับ
<laughs> หยาบ่หลายกะ
บ่มีกำลังตัด
เอานะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับพี่น้องปล่อยออกมาแล้วหน่อยหลายปันไดเบิ้งพี่น้องไงง่องครับพี่น้องเด็กง่วหน่อยออกมานี่นะครับ นี่ครับ ทั้งเบิดเลย งามครับพี่น้อง สวยๆ นะครับ ก็ฝากไว้ครับ ผู้ใดผ่านมาทางขอนแก่น อยากมาเบิ่งฟาร์มต้นแบบ อยากมาเบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงเพิ่นดูแลจังใด มาที่คอกพี่ชายกลางได้นะครับ อยากจะแบ่งก็แบ่งทุกโต มักทุกโต แบ่งได้ทุกโต ผู้เลี้ยงงัวก็อยากหาหมู่หาพวกหาเครือข่ายเนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับ เลี้ยงแล้วพี่น้องถามว่า ห่วย เลี้ยงแพงไปนี่ เอาไปขายไสพี่ชายกลางบัดนี้ หรือว่างัวอยู่นี่ขายเลี้ยงมาจักปีแล้วพี่
แต่ปี 61 ครับ
แต่ปี 61 ครับพี่น้อง
ส่วนมาก
งัวเพิ่นหมุนเวียนมาตลอดนะครับ
ซื้อมา
ออกโตลูกออกมาก็แบ่งลูกขายเนาะ
ครับ
แม่ให้ลูกดีก็เก็บไว้
ครับ
นะครับ ผู้ใดไปก็ได้พันธุกรรมดีๆ จากการพัฒนาจากฟาร์มไป หรือเพิ่นไปเห็นงามๆ เพิ่นก็เอามาเลี้ยงไว้จากจ่อยๆ ก็จนอ้วน ผู้มาไปแบ่งต่อไปก็ได้ของดีนะครับ เลี้ยงจนดูแลดีไปแบ่งกันไปนะครับ ผมมีทั้งสองแบบนะพี่เนาะ
ครับ
ทั้งเลี้ยงแบบยืนคอกผลิตลูกกับเลี้ยงแบบนะครับผม ทำท้องติดท้องแล้วไผอยากแบ่งก็มาแบ่งไปนะครับ สำหรับผู้สนใจก็อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่น่าสนใจนะครับ ผมมาเบิ่งกะ โอ้ ออนซอนครับพี่น้อง งัวเพิ่นแต่ละตัวเบิ่งนะครับ แต่ละตัวนี่เด็ดๆ อันนี้คือเพียงบางส่วน ซุมแม่บอกบ่ได้ออกมาครับพี่น้อง เอาแต่ลูกเพิ่นปล่อยออกมาอยู่นำกันนี่หลายๆ เลย มาเลือกจนจุใจครับ บ่ผิดหวังแน่นอน ที่คอกพี่ชายกลาง ท้ายคลิปฝากเพจนะครับ อยากเข้ามาติดตามเพจของพี่ เอานะครับ ชื่อเพจว่าไงครับพี่ ชายกลางฟาร์มเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับผม หรือ
ชายกลางเหล่านาดี
BK ฟาร์มขอนแก่นนะครับผม
BK
นี่ครับ ช่องทางการติดต่อกะเบอร์นี้เลยป่ะพี่
แม่นครับ
นะครับ 083 008 1623 แอดไลน์เบอร์นี้ป่ะพี่
แม่นครับผม
แอดไลน์กับเบอร์นี้ด้วยครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ชายกลางนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ อยากจะได้ของดีมีคุณภาพนะครับ งัวงามเกรด A อีกหนึ่งคอกทางขอนแก่นครับ ผ่านไปผ่านมาทางขอนแก่น แวะเยี่ยมแวะชมได้ มากินน้ำเย็นๆ มาเบิ่งงัวงาม มาศึกษาวิธีการเลี้ยง เป็นอีกหนึ่งอาชีพ เลี้ยงเจ้าของได้เนาะพี่เนาะ
ครับ
อันนี้ยืนยันจากผู้เฮ็ดจริงมาแต่ปี
ครับ
61 เนาะพี่แต่ปี
ครับ
61 นะครับ มูลค่ากำไรที่เราเลี้ยงงัวผมว่าได้หลายกว่าเงินเดือนผม ผมบอกเลย
ครับ
นะครับผม แต่ละตัวโดยเฉพาะเลือดร้อยนะครับ อยากจะเลี้ยงกับประเทศเพื่อนบ้านเขายังรับบ่พี่เนาะ
ครับ
เคยส่งประเทศเพื่อนบ้านบ่พี่
ยังเลย
ก็แต่เฉพาะบ้านเฮานี่ก็บ่พอ
ครับ
เอานะครับ ผลิตออกมาก็มาจับมาจองกันได้นะครับ ตัวที่เปิดไปเฮาก็เบิ่งแต่ต้นคลิปครับพี่น้อง ย้อนไปเบิ่งได้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ชายกลางหลายๆ นะครับผม เอานะครับ ฝากพี่ฝากน้อง FC ลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานเฮา อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์ม BK ขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ จากลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ